PSUISEE มาเล่าเข้าใจง่ายหลายกระแส
สวัสดีค่ะ PSUISEE มาเล่าเข้าใจง่ายหลายกระแสค่ะ กระแสวันนี้นะคะมาจากรายการแลบ้านแลเมืองของสถานีวิทยุ มอ.หาดใหญ่ค่ะ ที่ได้ติดตามเรื่องราวของเต่าทะเลที่เกยตื้นนะคะ จากการสัมภาษณ์นะคะในรายการพบว่ามีจำนวนเพิ่มมากขึ้นในช่วง สาม ปีที่ผ่านมา คุณราตรีสุขสุวรรณนะคะ ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งอ่าวไทยตอนล่าง ถึงกรณีที่พบเต่าตนุเกยตื้นในพื้นที่อ่าวไทยตอนล่างค่ะว่าในช่วง สาม ปีค่ะ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่แหละค่ะ พบว่ามีเต่าที่เกยตื้นนะคะ จำนวนทั้งหมดแล้วเนี่ย แปดสิบสอง เคสนะคะ พบในจังหวัดสงขลาจำนวน ห้าสิบแปด เคส มากที่สุดในพื้นที่ชายฝั่งเลยล่ะค่ะจำนวนที่รองลงมาก็คือที่จังหวัดนครศรีธรรมราช สิบห้า เคส ปัตตานี เจ็ด เคสค่ะ และนราธิวาสอีก สอง เคสนะคะ จากจำนวนทั้งหมด แปดสิบสอง เคสนะคะ เป็นการเก็บข้อมูลนะคะ พบว่าเต่าทะเลจำนวน ห้า ตัวนะคะ ที่ถูกพันรัดด้วยอุปกรณ์ทางการประมงนี่แหละค่ะ แต่สามารถช่วยได้และปล่อยสู่ธรรมชาติได้ทันที และอยู่ในระหว่างการพักฟื้นอยู่อีก สิบหก ตัวนะคะและปล่อยคืนสู่ธรรมชาติแล้วจำนวน สามสิบ ตัว ทั้งนี้การเกยตื้นแบบหลักๆของเต่าทะเลเนี่ยมีอยู่ สอง ประเภทหลักๆก็คือว่ามีจากการเกยตื้นแบบมีชีวิตนะคะ กรณีที่เกิดจากการถูกพันรัดจากเอ็นเชือกหรือว่าขยะทะเลที่ทำให้เต่าเขาอ่อนแรง ในกรณีนี้ก็จะนำเต่าไปรักษาและอนุบาลให้แข็งแรงแล้วก็ปล่อยกลับสู่ธรรมชาติ และอีกกรณีหนึ่งก็คือว่าเป็นการเกยตื้นแบบเสียชีวิตค่ะ จากการป่วยอย่างรุนแรงนั่นเอง จากการสัมภาษณ์ในรายการแลบ้านแลเมืองนะคะ ก็จะทำให้เห็นว่าในแต่ละปีนะคะ แต่ละพื้นที่เองมีเต่าทะเลที่ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตจำนวนไม่น้อยเลย จึงเป็นประเด็นตั้งต้นให้รายการ PSUISEE ของเราไปหาข้อมูลเพิ่มเติม และได้มีโอกาสได้สัมภาษณ์นะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชยานิตดาวฉาย อาจารย์และผู้เชี่ยวชาญจากคณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ อาจารย์ได้บอกนะคะว่าปัจจัยหลักนะคะของการที่เต่าทะเลลดลงและมีแนวโน้มที่จะถูกคุกคามเพิ่มมากขึ้น ทั้งนี้ก็มีปัจจัยหลักเกิดขึ้นจากขยะทะเลหรือว่าเศษพลาสติกที่หลุดลอยนะคะอยู่ในท้องทะเลทำให้สัตว์หรือว่าเต่าเนี่ยแหละค่ะอาจจะกินเข้าไปแล้วก็ถึงแก่ชีวิตนะคะ อีกทั้งเป็นเรื่องของเครื่องมือค่ะ การประมงนะคะ แล้วก็เกิดจากภัยธรรมชาติ รวมถึงภาวะสิ่งแวดล้อมที่เสื่อมโทรมลงนะคะ ทั้งหมดนี้ส่งผลกระทบต่อประชากรเต่าทะเลให้มีความอ่อนแอลงในประเทศไทยของเรานะคะ รวมถึงสถิติการวางไข่ของเต่าทะเลในตอนนี้ก็ลดลงมากกว่า ห้า เท่า จากจำนวนที่มากกว่า สองพันห้าร้อย รังต่อปี เหลือเพียงแค่ สามร้อยถึงสี่ร้อย รังต่อปีเท่านั้นเองและในช่วงที่ผ่านมานะคะ แม้ว่าเต่าทะเลในประเทศไทยจะได้รับการคุ้มครองก็แล้วแต่นะคะ แต่นะคะสถิติการลดลงก็ยังมีอยู่อย่างต่อเนื่อง คุณผู้ฟังคะ ปัจจุบันนะคะ เต่าทะเลก็มีแนวโน้มจะสูญพันธุ์ในไม่ช้า สาเหตุที่ทำให้เต่าทะเลลดลงก็มีมากมายเลยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งนะคะ อัตราการรอดของลูกเต่าทะเลเองในธรรมชาติต่ำลง และใช้ระยะเวลานานนะคะ กว่า สิบ ปีกว่าเขาเนี่ยจะได้เจริญเติบโตแล้วก็เข้าสู่วัยเจริญพันธุ์ สอง ค่ะ เกิดจากการลักลอบเก็บไข่เต่าทะเลนั่นเอง เนื่องจากเป็นค่านิยมในการบริโภคไข่เต่าทะเลของนักท่องเที่ยวหรือว่านักบริโภคบางกลุ่มนะคะทำให้ปริมาณความต้องการไข่เต่าทะเลสูงมากขึ้น ราคาไข่เต่าทะเลจึงสูงขึ้นสูงขึ้นด้วยค่ะการลักลอบเก็บไข่เต่าเพื่อไปบริโภคและการจำหน่ายก็จะเป็นปัญหาใหญ่อีกด้วย สาม นะคะ เกิดจากการติดเครื่องมือประมงทั้งที่ไม่เจตนาและที่ทั้งที่เจตนา เช่นการกระทำประมงแบบอวนลากนะคะ อวนลอยและเบ็ดราวบริเวณชายฝั่งหน้าแหล่งวางไข่ของเต่าทะเลค่ะ หรือจากแหล่งอาหารของเต่าทะเลนั่นเอง โดยเฉพาะในช่วงที่เต่าทะเลวางไข่นะคะ ซึ่งเครื่องมือดังกล่าวนี่แหละค่ะ เป็นตัวการสำคัญและตัวการตรงเลยนะ ที่ทำให้เกิดการสูญพันธุ์ของเต่าทะเลทั้งที่เจตนาและไม่เจตนาค่ะ จริงๆแล้วเต่าทะเลค่ะ เขาเป็นสัตว์ที่หายใจด้วยปอดนะคะ เมื่อเขาติดอวนหรือว่าติดเบ็ดอยู่ในน้ำใต้น้ำนานๆเนี่ยค่ะ ก็จะทำให้เขาเนี่ยจมน้ำได้ นอกจากนั้นชาวประมงบางกลุ่มก็จะทำการดักจับเต่าทะเลเนี่ยแหละค่ะ โดยเจตนาเลยเพื่อนำไปเป็นอาหารหรือว่าเพื่อจำหน่ายนั่นเอง สี่ นะคะ เกิดจากการบุกรุกแหล่งแพร่ขยายพันธุ์ของเต่าทะเล โดยเฉพาะในจังหวัดภูเก็ตนะคะ ซึ่งเรารู้กันอยู่แล้วว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ จึงมีการบุกรุกสร้างที่อยู่อาศัย รีสอร์ท หรือว่าโรงแรมเป็นจำนวนมากนะคะ ทำให้สภาพความเหมาะสมในการที่จะเป็นแหล่งวางไข่ของเต่าทะเลสูญเสียไป ปัจจุบันเองแหล่งที่เหมาะสมสำหรับการวางไข่ของเต่าทะเลก็เหลือน้อยลงไปทุกๆวันละค่ะ ถึงแนวโน้มจำนวนวางไข่ของเต่ากระนะคะ มีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้น ส่วนเต่าตนุมีแนวโน้มลดลงค่ะ ในด้านการพื้นที่ของการวางไข่ของเต่ามะเฟืองและเต่าหญ้าจะพบว่าเป็นการวางไข่ในบริเวณชายหาดบนแผ่นดินใหญ่บริเวณทางฝั่งทะเลอันดามันเพียงเท่านั้น โดยเต่าหญ้านะคะ พบการวางไข่น้อยมากเลยล่ะค่ะ น้อยลงมากๆเลย ซึ่งหากพบการวางไข่นะคะ จะมีแค่ หนึ่งถึงสอง รังต่อปีเท่านั้นเอง และมีแนวโน้มว่าจะมีการลดลงเรื่อยๆด้วยนะ ในขณะที่เต่ามะเฟืองนะคะ แม้ว่าจะมีแนวโน้มการวางไข่มากขึ้นในระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่ค่ะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไม่พบการวางไข่ของเต่ามะเฟือง อาจจะเป็นไปได้ว่าแม่เต่ามะเฟืองอาจจะกลับมาวางไข่อีกครั้งในช่วง สามถึงห้า ปีนี้แหละค่ะ ลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะคะนอกจากเรื่องอัตราการวางไข่ของเต่าทะเลแต่ละสายพันธุ์ลดลงแล้วนะคะ ยังมีปัจจัยขยะทะเลอีกด้วยที่เป็นปัญหานะคะ ที่ส่งผลกระทบต่อสัตว์ทะเลหลากหลายชนิดรวมถึงเต่าทะเลด้วย เพราะขยะเหล่านี้ส่วนใหญ่ประกอบไปด้วยพลาสติกค่ะ ซึ่งเต่าทะเลสามารถเข้าใจผิดได้นะ ว่าขยะเนี่ยอาจจะเป็นอาหารฟองฟองอากาศหรือว่าเป็นอาหารแพลงก์ตอนของเขา เมื่อพวกเขากลืนกินขยะทะเลพลาสติกเหล่านี้ลงไป ก็เกิดการอุดตันในระบบทางเดินอาหาร และส่งผลให้เขาไม่สามารถกินอาหารแล้วก็เกิดการเสียชีวิตในที่สุด อันนี้ยกตัวอย่างเลยนะคะ เต่าทะเลนะคะ มักจะเข้าใจผิดว่าขยะทะเลหรือว่าพลาสติกเนี่ยแหละค่ะ เช่นเขาอาจจะคิดว่าถุงพลาสติกเป็นแมงกะพรุน เพราะว่าใสๆเหมือนกันถูกต้องไหมคะ ซึ่งเป็นอาหารหลักของพวกเขาเลย เมื่อเขากลืนขยะเข้าไป ขยะพวกนี้ก็จะไปอุดตันระบบทางเดินอาหาร ทำให้เต่านะคะ ไม่สามารถย่อยอาหารเองได้ ส่งผลให้เขาเกิดการเจ็บป่วยและเสียชีวิตนั่นเองหรือว่านะคะ เต่าทะเลอาจจะติดอยู่ในอุปกรณ์การประมงที่ถูกทิ้งลงสู่ทะเล อย่างเช่นอวน เชือกนะคะ ขยะเหล่านี้ค่ะ ส่งผลให้เต่าไม่สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ และมักจะจมอยู่ในน้ำเนื่องจากว่าไม่สามารถขึ้นมาหายใจบนผิวน้ำได้ อย่างที่ทราบเลยล่ะค่ะว่าเต่าทะเลหายใจด้วยปอด เขาก็ต้องขึ้นมาหายใจบนผิวน้ำอยู่ด้วย ถ้าเกิดว่าเขาขึ้นมาไม่ได้ เขาก็จะจมน้ำและเสียชีวิตนั่นเองขยะทะเลที่สะสมบนชายหาดนะคะ ทำให้พื้นที่การวางไข่ของเต่าทะเลถูกทำลาย เต่าทะเลเพศเมียที่ขึ้นมาวางไข่อาจจะเจอกับขยะที่กีดขวางใช่ไหม ทำให้เต่าทะเลไม่สามารถวางไข่ในพื้นที่ที่เหมาะสม จึงส่งผลให้จำนวนลูกเต่าลดลงอย่างต่อเนื่อง ขยะทะเลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพลาสติกนะคะ ก็สามารถปล่อยสารพิษ สารเคมีลงในในทะเลได้หรือว่าในน้ำได้ เมื่อเต่าทะเลได้สัมผัสหรือว่ากินขยะเหล่านี้เข้าไป สารเคมีจะเข้าสู่ร่างกายและส่งผลกระทบต่อสุขภาพในระยะยาวนั่นเอง อ่ะ เอาละพอเราฟังแบบนี้แล้วนะคะ รู้สึกว่า เอ๊ะ มันเป็นผลกระทบหลากหลายมุมมากๆเลย แล้วก็ผลกระทบตั้งแต่การขยายพันธุ์ การสืบพันธุ์นะคะ การวางไข่นี่เป็นข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะคะ คุณผู้ฟัง แต่อย่างที่บอกเมื่อช่วงต้นรายการเลยค่ะว่า เราได้มีโอกาสได้พูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ชยานิตดาวฉาย อาจารย์และผู้เชี่ยวชาญจากคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ เกี่ยวกับกรณีเรื่องเต่าทะเลลดลงและมีแนวโน้มที่จะสูญพันธุ์ในอนาคต เชิญรับฟังค่ะ
ก็ก่อนอื่นต้องรู้เลยนะคะว่าเต่าทะเลเนี่ยเป็นสัตว์เลื้อยคลานชนิดหนึ่งนะคะที่มีชีวิตอาศัยอยู่ในทะเลตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นการกินอาหารการผสมพันธุ์การดำรงชีวิตต่างๆเนี่ยก็คืออยู่ในทะเลตลอดเวลาเลยแต่ว่าเขาเนี่ยเป็นสัตว์ที่หายใจด้วยปอดอันนี้สำคัญมากเพราะว่ามันจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่เราเนี่ยไม่รู้แล้วก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เขาตายได้ง่ายเพราะว่าเมื่อเขาต้องขึ้นมาหายใจบนผิวน้ำตลอดเวลามันหมายความว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีสาเหตุใดที่ทำให้เขาว่าติดอยู่ใต้น้ำเช่นติดขยะติดพันอวนรัดหรือติดเครื่องมือประมงเขาก็จะจมน้ำตายได้ค่ะสัตว์พิเศษไหมเป็นสัตว์เลื้อยคลานปกติเนี่ยแหละแต่ว่าเขาแค่อาศัยอยู่ในทะเลแต่ว่าไม่สามารถที่จะหายใจใต้น้ำได้อาจจะถึงประมาณตั้งแต่หนึ่งนาทีไปจนถึงครึ่งชั่วโมงอยู่ได้ถ้าสมมติว่าเขาหลับก็สามารถกลั้นหายใจ ได้นานค่ะแต่ว่าถ้าเกิดปกติเนี่ยก็จะประมาณ หนึ่งถึงห้า นาทีก็จะขึ้นมาหายใจทุกๆ หนึ่งถึงห้า นาที ขึ้นมาหายใจเหนือผิวน้ำค่ะแต่ว่าตัวเนี่ยอยู่ในน้ำตลอดเวลาจะขึ้นมาบนบกก็ต่อเมื่อขึ้นมาวางไข่เท่านั้น ใช่
แล้วระบบนี้เออเต่าทะเลเนี่ยเขาเรียกว่ามันเป็นสัตว์ที่อยู่อยู่ในในช่วงที่แบบว่าอยู่ในทะเลอยู่แล้วอาจารย์คะ
ค่ะ
เต่าทะเลมีประโยชน์ต่อระบบนิเวศทางทะเล ยังไงบ้างคะ
ก็อย่างที่รู้กันว่าเต่าทะเลก็เป็นสัตว์ผู้ล่าชนิดหนึ่งในห่วงโซ่อาหารค่ะก็คือเขามีความสำคัญมากในการที่จะรักษาสมดุลของห่วงโซ่อาหารแล้วก็เพิ่มเขาเรียกว่าอะไรเป็นตัวเพิ่มความสมบูรณ์ของทั้งแนวหญ้าทะเลทั้งแนวปะการังรวมถึงระบบนิเวศทั่วไปเพราะว่าเต่าเนี่ยเขาก็จะมีการ กินหญ้าทะเลกินฟองน้ำกินแมงกะพรุนซึ่งล้วนแต่เป็นตัวที่ การควบคุมสัตว์การควบคุมอาหารเหล่านี้ก็คือจะส่งผลให้ระบบนิเวศในแนวนั้นน่ะสมบูรณ์ขึ้นให้ทำให้มีการเจริญเติบโตเพิ่มขึ้นของสัตว์น้ำวัยอ่อนหรือว่า ไข่ไข่ปลาที่เป็นอาหารของมนุษย์ทีนี้ถ้าสมมติว่ามีการควบคุมจำนวนประชากรผู้ล่าทีนี้สัตว์น้ำวัยอ่อนที่จะเป็นเติบโตเป็นอาหารของมนุษย์เนี่ยก็จะสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นค่ะ รวมถึงไม่ใช่แค่ระบบนิเวศอย่างเดียวเท่านั้นก็คืออาจจะรวมไปถึงทางด้านการท่องเที่ยวเศรษฐกิจเศรษฐกิจแล้วก็สังคมเพราะว่าตรงไหนที่มีเต่าทะเลเนี่ยหมายความว่าตรงนั้นเนี่ยมีทะเลที่สมบูรณ์ไม่ใช่แค่ใต้ทะเลแต่ว่ารวมถึงบนชายหาดด้วยการวางไข่หรือการหมุนเวียนสารอาหารเนี่ยก็ทำให้ชายหาดทะเลเนี่ยสมบูรณ์สวยงามก็จะกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวก็จะนำมาสู่ มูลค่าทางเศรษฐกิจมหาศาลจากทั้งชุมชนแล้วก็เศรษฐกิจโดยรอบค่ะ
เต่าทะเลถือว่าเป็นตัวบ่งบอกถึงความเอ่ออุดมสมบูรณ์ของพื้นที่ในนั้นๆ
ใช่ไม่ว่าจะเป็นทั้งใต้ทะเลแล้วก็บนชายหาดค่ะ
ค่ะในประเทศไทยของเราค่ะอาจารย์มีเต่าทะเลมากน้อยแค่ไหนคะแล้วก็ภาคใต้ของเราก็ได้ค่ะว่ามีเต่าทะเลกี่ประเภทแล้วก็ประเภทไหนที่มีความสำคัญที่สุดคะอาจารย์
ก็ ขอเริ่มที่ชนิดก่อนก็คือทางภาคใต้เนี่ยเรามีจริงๆในประเทศไทยเนี่ยเรามีเต่าทั้งหมดห้าชนิดก็คือเต่ากระเต่าตนุเต่า เต่าหญ้าเต่าหัวฆ้อนแล้วก็เต่ามะเฟืองค่ะจริงๆทุกทั้งห้าชนิดเนี่ยพบในภาคใต้หมดเลยก็จะแบ่งเป็นฝั่งอ่าวไทยอ่าวไทยเนี่ยเราจะพบเฉพาะเต่าตนุแล้วก็เต่ากระ แต่ว่าเต่าทางอันดามันนะคะก็จะพบเต่าตนุก็เต่าตนุเต่ากระแล้วก็เพิ่มขึ้นมาก็เป็นเต่าหญ้าเต่าหัวฆ้อนแล้วก็เต่ามะเฟืองที่บางคนอาจจะเห็นในข่าวบ่อยๆนะคะก็จะมีทั้งหมดห้าชนิดเลยส่วนจำนวนมีเท่าไหร่นั้นเนี่ยจริงๆในประเทศไทยเรายังไม่ได้มีการ วิจัยชัดเจนถึงจำนวนประชากรที่แท้จริงนะคะแต่ว่าคาดว่าจะมีหลักพันตัวค่ะเพราะว่าเราเราดูจาก ปริมาณของจำนวน การขึ้นวางไข่ของแม่เต่าซึ่งมีประมาณ สามถึงสี่ร้อย รังต่อปี ค่ะเพราะฉะนั้นก็คาดว่าประชากรน่าจะมีอยู่หลักพันตัวตลอดทั้งช่วงอ่าวไทยแล้วก็อันดามันค่ะ
การขึ้นมาวางไข่ของเขาอะค่ะปีละ
ประมาณสามร้อยรังค่ะ
อ๋อ
จริงๆดูเหมือนเยอะนะแต่ว่าถ้าเป็นสมัยเอ่อ ยี่สิบสามสิบ ปีก่อนแม่เต่าเนี่ยขึ้นวางไข่ประมาณ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน รังต่อปีทั่วประเทศไทยตอนนี้ถือว่าลดลงเยอะมากๆแล้วค่ะ
อ่ะมาถึงเรื่องของกรณีที่ลดลงค่ะอาจารย์เรื่องของการวางไข่ก่อนที่เขาลดลงนี่เกิดจากสาเหตุอะไรคะ
ค่ะ มาถึงการวางไข่หรือว่าจำนวนประชากรค่ะ
เอ่อการวางการขึ้นมาวางไข่ที่ลดลงจาก สองพันลังอะค่ะอาจารย์ที่เหลือปัจจุบันเนี่ยที่มันน้อยลงนะคะเกิดจากสาเหตุอะไรบ้าง
อ่า ค่ะ ปัจจัยหลักก็คือเรามีการเจริญเติบโตของชุมชนเยอะขึ้น เวลาที่แม่เต่าขึ้นมาวางไข่ที่ชายหาดค่ะชายหาดนั้นต้องเป็นชายหาดที่เงียบสงบ มืดแล้วก็ไม่มีสิ่งรบกวนทีนี้เนี่ยพอเรามีชุมชนมีโรงแรมมีสถานที่ท่องเที่ยวอยู่ตามริมชายหาดตลอดเวลาเนี่ยแม่เต่าไม่สามารถขึ้นมาวางไข่ได้พอมันไม่มีพื้นที่ที่เหมาะสมมันก็ไม่ขึ้นมาวางไข่ค่ะทีนี้พอมันไม่มีการวางไข่ปุ๊บก็จะไม่มีการแพร่พันธุ์ก็จะประชากรก็จะลดจำนวนลงต่อไปอีกค่ะ
จำนวนไข่ของเขาเนี่ยเคยได้ยินข่าวว่าบางตัวบางฟองอ่ะก็มันมันแฟบมันไม่ได้มีตัวค่ะอาจารย์อันนี้เกิดจากปัจจัยอะไรอะคะ
จริงๆเวลาเขาวางไข่เนี่ยก็จะรังหนึ่งจะประมาณหนึ่งร้อยฟองต่อรังแต่ว่า ในในรังหนึ่งเนี่ยจะมีตัวที่รอดแค่หลักหน่วยเท่านั้นในในในตามตามระบบนิเวศนะคะก็คือจะโตขึ้นไปเป็นแม่เต่าอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็จะแค่ หนึ่งถึงสอง ตัวต่อรังเท่านั้นเองจริงๆปัจจัยที่ทำให้มันเต่ามันฝ่อหรือมันตายใช่ไหมก็ มีทั้งปัจจัยทางตัวแม่เต่าเองแล้วก็ทางสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นโลกร้อนหรือว่า ความสมบูรณ์ของชายหาดที่ลดลงค่ะไม่ว่าจะเป็นตะกอนหรือสารเคมีที่ทำให้ชายหาดมันเปลี่ยนแปลงไปก็จะส่งผลต่อสุขภาพของลูกเต่ารวมถึงอุณหภูมิทีนี้อุณหภูมิเนี่ยเป็นปัจจัยที่ค่อนข้างสำคัญเพราะว่าเป็นตัวที่กำหนดเพศของลูกเต่าด้วย กำหนดตั้งแต่ในไข่เลย
อ๋อยังไงคะอาจารย์รบกวนขยายความหน่อยได้ไหมว่าเขาไปเขาไปกำหนดเพศยังไง
ก็คือถ้าสมมติว่าอุณหภูมิมันสูงเกินไปอะค่ะมันก็จะมีเต่าเนี่ยเพศเมียมากขึ้น อ่าทีนี้ อ่าสมมติว่าในรังเนี่ยมันปกติมันจะมีสัดส่วนประมาณเพศผู้ห้าสิบเพศเมียห้าสิบอ่าในอุณหภูมิที่เหมาะสมทีนี้พอโลกมันร้อนขึ้นอุณหภูมิมันสูงเกินไปมันก็จะเป็นว่า มีแต่เพศเมียในรังสมมติเพศเมีย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าเพราะฉะนั้นแม่เต่าคือเต่าเนี่ยลูกเต่าก็จะโตไปเป็นตัวเมียทั้งหมดโดยที่ตัวผู้มันมีน้อยพอตัวผู้ในธรรมชาติมีน้อยมันก็จะมีการผสมพันธุ์น้อยมันก็จะมีเป็นส่งผลลดประชากรลงไปเรื่อยๆเพราะว่าตัวผู้น้อยมากกับตัวเมียเยอะมากตัวเมียมันก็มีไข่แต่มันไม่รู้จะผสมพันธุ์ที่ไหนเพราะมันไม่มีตัวผู้อย่างเงี้ยค่ะก็จะกลายเป็นผลในระยะยาวในอนาคต
ที่ก็ย้อนกลับมาว่าเราเป็นตัว มนุษย์เราเนี่ยค่ะเป็นตัวนำทำให้เกิดปัจจัยแบบนี้ถูกต้องไหมคะ
ก็ปฏิเสธไม่ได้เพราะว่าอย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วว่ามันไม่ใช่แค่สาเหตุแบบสั้นๆที่ทำให้โลกร้อนขึ้นแต่ว่าเราสะสมแบบกิจกรรมหรือว่า เป็นต้นเหตุของการเกิดโลกร้อนมาเป็นระยะเวลานานค่ะ
เรื่องของการเกยตื้นเกยเอ่อเต่าทะเลเกยตื้นค่ะปัจจัยหรือว่าสาเหตุใดบ้างที่ทำให้เขาเนี่ยเกิดการเกยตื้นหรือว่าเสียชีวิตในในช่วงสักประมาณสิบปีห้าปีที่ผ่านมาค่ะอาจารย์
ค่ะก็จริงๆเรามีเต่าทะเลเกยตื้นเนี่ยเกือบประมาณสักสี่ร้อยตัวต่อปีมีทั้งตัวที่ตายแล้วก็เกยตื้นมีชีวิตค่ะสาเหตุเนี่ยก็ สัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เกิดมาจากสาเหตุตามธรรมชาติเช่นการติดเชื้อการเกิดโรคตามธรรมชาตินะคะส่วนอีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นสาเหตุที่เกิดจากมนุษย์เช่นการติดเครื่องมือประมงโดยบังเอิญการติดอวนติดขยะทะเลหรือว่าการกินขยะทะเลเข้าไปค่ะ
อื ทีนี้ขยะทะเลถือว่าเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้เขามาเกยตื้นถูกต้องไหมคะ
ก็ถือว่าเป็นปัจจัยหลักปัจจัยหนึ่งที่สำคัญเลยเพราะว่าตามสถิติเนี่ยก็คือในเต่าเกยตื้นทั้งหมดเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเต่าเกยตื้นนั้นเนี่ยมักจะเกิดมาจากสัตว์เอ่อการเอ่อมักจะเกิดมาจากขยะทะเลค่ะ
เกิดจากแบบว่าที่เห็นในข่าวก็อาจจะแบบอวนไปพันตามตัวตามแขนตามขาหรือว่าในคออะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเขากินเข้าไปอาจารย์เคยพบเคสของการผ่าตัดเต่าแบบนี้ไหมคะ
จริงๆเอ่อการที่เต่าเนี่ยรับผลกระทบจากขยะทะเลมีสอง สอง สองแบบก็คือการกินเข้าไปแล้วไปอุดตันทางเดินอาหารเกิดเป็นแผลเป็นเป็นเป็นรอยโรคมากมายส่วนอีกอันนึงก็คือเป็นการพันรัดนอกร่างกายก็คือการติดเครื่องมือประมงชนิดต่างๆไม่ว่าจะเป็นอวนลากเป็นเบ็ดเป็นอะไรก็ตามค่ะอันนี้ก็นับเป็นขยะทะเลทั้งหมดเลยจริงๆเคสที่เจอเต่าติดเบ็ดก็เยอะมากแล้วก็เต่าที่กินขยะทะเลเนี่ยจริงๆเราจะไม่รู้ว่าเขากินจนกว่าเขาจะตายแล้วก็ผ่าออกมาบางตัวเนี่ยผ่าออกมาเจอขยะอุดตันเต็มลำไส้เลยก็คือกินอะไรไม่ได้ลำไส้ก็คือเป็นเนื้อตายนะคะหรือบางตัวเนี่ยถูกอวนพันรัดจนแขนขาดต้องทำการตัดตัดเอ่อ ตัดใบพายของเขาอะไม่ว่าจะเป็นแขนหน้าหรือแขนหลังอ่าก็พอตัดไปเขาก็จะกลายเป็นเต่าพิการก็จะไม่สามารถที่จะปล่อยกลับสู่ทะเลได้อีกเลยก็ต้องเลี้ยงเอาไว้ตลอดชีวิตค่ะ
ในช่วงที่ผ่านมา สามถึงห้า ปีหรือว่าสิบปีพบว่าสถิติเขาเพิ่มมากขึ้นไหมคะอาจารย์การการเกยตื้น
การเกยตื้นใช่คือจริงๆสิบปีก่อนเนี่ยการเกยตื้นเนี่ยมีแค่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย ตัวต่อปีเท่านั้นเองทั่วประเทศนะคะแต่ว่าตอนนี้ช่วงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นต้นมาก็เริ่มขึ้น สามร้อย สี่ร้อย ต่อปีตอนนี้น่าจะบางบางปีที่สูงสุดเนี่ยมีถึงหกร้อยตัวต่อปีเลยหกร้อยตัวที่เกยตื้นนะคะ
ในขณะที่เขาวางไข่หนึ่ง หนึ่งพันตัวต่อรัง
หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยฟองต่อรังค่ะ
หนึ่ง หนึ่งร้อยฟองต่อรังแต่ว่าการที่จะแบบเจริญเติบโตไปเป็นแม่พันธุ์ได้อีกเนี่ยก็คือหลักหน่วยเท่านั้นเอง
ใช่เรียกว่าถ้าเกิดเกยตื้นเยอะแบบนี้ไปทุกๆปีอาจจะโตไม่ทันกันแล้วค่ะ
อันนี้ส่อถึงการจะสูญพันธุ์ไหมคะอาจารย์
จริงๆก็เป็นไปได้ค่ะนอกเหนือจากสาเหตุที่เราเห็นว่ามันเกยตื้นเป็นหลักร้อยต่อปีแล้วเนี่ยการที่มันวางไข่จำนวนลดลงลดลงเรื่อยๆเนี่ยมันก็คิดว่าโอกาสสูญพันธุ์มีสูงมากในอนาคตค่ะ
จากการที่เขาเกยตื้นค่ะอาจารย์พอที่จะบอกสถิติได้ไหมว่าเอ่อพันธุ์อะไรเนี่ยค่ะที่เกยตื้นเยอะที่สุดในช่วงห้าปีที่ผ่านมา
จริงๆเอ่อพันธุ์ที่พบมากที่สุดในประเทศไทยคือเต่าตนุซึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะพบเต่าเกยตื้นก็จะมักจะเป็นเต่าตนุเป็นอันดับหนึ่งค่ะก็ตามมาด้วยเต่ากระแล้วก็เต่าหญ้าค่ะส่วนเต่าหัวฆ้อนเนี่ยมันเป็นประชากรที่ไม่ได้มีแหล่งวางไข่ในประเทศไทยเพราะฉะนั้นอาจจะเจอยากหน่อยแต่ก็มีบ้างนะคะแล้วก็เต่ามะเฟืองแต่ว่าแม่เต่ามะเฟืองเนี่ยมักจะพบเป็นขึ้นมาวางไข่แต่ว่าอาจจะพบเกยตื้นน้อยหน่อยเพราะว่าจำนวนประชากรเขาน้อยค่ะ
แสดงว่าเต่าตนุเนี่ยคือประชากรเขาเยอะเราเลยพบเขาเกยตื้นเยอะ
เยอะค่ะ ใช่
เป็นปัจจัยที่แบบว่าทำพอเขาเกยตื้นเยอะแบบนี้ค่ะอาจารย์การสูญพันธุ์ของเขาเมื่อกี้ที่บอกว่าเราสามารถเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ได้เรามีการป้องเรามีวิธีการแบบว่าป้องกันหรือว่าไม่ให้ สูญพันธุ์นะคะอาจารย์หรือว่าเกยตื้นน้อยๆเนี่ยเราสามารถทำยังไงได้บ้างคะ
อืม จริงๆปัจจัยที่เขาเรียกปัจจัยที่ทำให้เต่าสูญพันธุ์มีเยอะมากค่ะไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องสาเหตุที่ทำให้เขาเกยตื้นจริงๆสิ่งที่คนสามารถปรับเปลี่ยนได้ก็คือลดสาเหตุอะไรก็ตามที่เกิดจากมนุษย์ไม่ว่าจะเป็นการใช้เครื่องมือประมงที่ผิดกฎหมายหรือว่าไม่สนับสนุน บริษัทที่ใช้คือหรือว่าชุมชนที่ใช้เครื่องมือประมงที่ผิดกฎหมายรวมถึงการดูแลเรื่องขยะทะเลจริงๆขยะทะเลเนี่ยไม่ได้มาจากทะเลนะคะแต่ว่าขยะทะเลเนี่ยมาจากมาจากบนบกก็ได้เพราะฉะนั้นขยะทุกอย่างแม้กระทั่งรวมถึงพลาสติกเนี่ยที่มีน้ำหนักเบาเนี่ยสามารถที่จะมีโอกาส เดินทางไปเป็นขยะทะเลได้ทั้งหมดเลยไม่ว่ามันจะอยู่ที่ไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นสิ่งที่ง่ายสุดก็คือการดูแลสิ่งที่เกิดจากตัวเราค่ะส่วนปัญหาที่เป็นปัจจัยกับการวางไข่หรืออะไรพวกนี้ก็ก็จะเป็นพวกเรื่องโลกร้อนหรือว่า นักท่องเที่ยวที่อยู่ตามริมชายหาดอะไรเงี้ยก็มีส่วนก็สามารถที่จะ ช่วยเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะ จัดการพฤติกรรมตัวเองไม่ให้เป็นตัวเองเนี่ยเป็นหนึ่งในปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เต่าสูญพันธุ์ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราพบเต่าเกยตื้นเรามีวิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นยังไงไหมคะเพื่อที่จะแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในในในต่อไปอะค่ะ
ค่ะจริงๆเนี่ยเต่าเกยตื้นเนี่ยเราพบได้ทั้งบนชายหาดแล้วก็ในน้ำบางปกติเนี่ยบางทีถ้าสมมติเราเจอเต่าเกยตื้นที่ ติดอวนแล้วก็ไม่ได้มีอาการรุนแรงมากหรือว่าไม่ได้แสดงอาการเหมือนไม่ได้มีบาดแผลหรือมีเลือดออกกระดองแตกชัดเจนเนี่ยเต่ายังสามารถลอยน้ำได้ว่ายน้ำได้หายใจได้เราสามารถที่จะตัดอวนหรือว่าคลายพวกปมพันรัดต่างๆเนี่ยเราก็ปล่อยกลับสู่ทะเลได้ค่ะแต่ว่าถ้าเกิดเราสังเกตเห็นว่าเขาเนี่ยมีการว่ายน้ำที่ผิดปกติมีกระดองแตกมีบาดแผลที่ดูฉกรรจ์อันนี้แนะนำให้ แจ้ง แจ้งหน่วยงานราชการเพื่อที่จะให้สัตวแพทย์ที่เป็นประจำหน่วยงานนะคะกลับมารับเขากลับไปรักษาฟื้นฟูแล้วค่อยปล่อยในโอกาสต่อไปค่ะ
หน่วยงานที่เราสามารถแจ้งได้มีที่ไหนบ้างคะอาจารย์
ค่ะหน่วยงานที่รับผิดชอบหลักก็คือกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งค่ะซึ่งจะมีตลอดทั้งหน่วยจะมีหลายหน่วยทั้งตลอดฝั่งอ่าวไทยแล้วก็ฝั่งอันดามันไม่ว่าจะเป็น ภูเก็ตที่ตรังสงขลาแล้วก็มีค่ะแล้วก็มีที่ชุมพรแล้วก็สมุทรสาครแล้วก็ระยองค่ะ
อาจารย์คะในช่วงท้ายนี้ค่ะเราสามารถดูแลเต่าทะเลหรือว่าสมมติเราเห็นเต่าทะเลขึ้นมาวางไข่ค่ะอาจารย์เรามีวิธีการเพราะว่าเห็นในข่าวบางทีเขาคือก็จะล้อมเอาไว้แล้วก็ไม่ให้ไปยุ่งอย่างเงี้ยค่ะสมมติถ้าเราเห็นเต่าทะเลขึ้นมาวางไข่แล้วเราอยากจะเป็น
ค่ะ
เราอยากจะช่วยเหลือเขาหรือว่าเราอยากจะป้องกันอะไรแบบนี้ไม่ให้เขาโดนเอ่อมา เขาเรียกอะไรอะไม่ให้
รบกวน
รบกวนเขาเนี่ยค่ะเราสามารถทำยังไงได้บ้าง
จริงๆเวลาที่เราเห็นแม่เต่าทะเลขึ้นมาวางไข่ค่ะทางที่ดีที่สุดก็คือไม่รบกวนเขาเลยอยู่ในปล่อยให้เขาเนี่ยสามารถวางไข่ได้ในที่เงียบๆไม่ส่องไฟหรือใช้ไฟสายไฟฉายส่องดูปกติเนี่ยแม่เต่าจะขึ้นวางไข่ช่วงพลบค่ำไปจนถึงเช้ามืดค่ะเขาจะขึ้นช่วงมืดๆอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราสังเกตเห็น ทางที่สุดคือเงียบแล้วก็ไม่ส่งเสียงดังแล้วก็ไม่ส่องไฟแล้วก็ถ้าสมมติมีคนอยู่แถวนั้นเนี่ยพยายามให้ความรู้เขาให้ข้อมูลเขาว่าอย่าไปรบกวนแม่เต่าเพราะว่าถ้าเกิดมีการรบกวนปุ๊บเนี่ยแม่เต่าก็จะ เดินกลับได้เลยเพราะถ้าเกิดเขาเดินกลับเนี่ยเขาก็จะไม่มีโอกาสได้วางไข่ลูกเต่าก็จะไม่มีโอกาสได้เกิดค่ะ
ช่วงระยะเวลาไหนบ้างคะที่เขาขึ้นมาวางไข่อย่างเช่นช่วงเดือนมีไหมคะหรือว่าเขาวางไข่ตลอดทั้งปี
จริงๆช่วงอ่าวไทยค่ะฝั่งอ่าวไทยจะเป็นช่วงวางไข่เนี่ยค่ะช่วงมิถุนากรกฎาสิงหา ค่ะส่วนช่วงส่วนฝั่งอันดามันเนี่ยจะเป็นช่วงปลายปีจนถึงต้นปีค่ะก็คือพฤศจิกาธันวามกรากุมภา ค่ะ
ปัจจัยไหนทำให้เขาวางไข่ไม่พร้อมกันคะอาจารย์สองฝั่งทะเลอะค่ะ
ก็น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับทั้งอุณหภูมิแล้วก็กระแสน้ำแล้วก็ชายหาดมันมีหลายปัจจัยมากๆค่ะก็คือมันเป็นกลุ่มประชากรของเขาอยู่แล้วค่ะ
ช่วงท้ายค่ะอาจารย์อาจารย์มีอะไรจะฝากถึงคนที่ อยากเป็นส่วนหนึ่งในการดูแลรักษาอนุรักษ์พันธุ์เต่าเอาไว้เพื่อไม่ให้เป็นการสูญพันธุ์ในอนาคตนะคะอาจารย์
ค่ะก็อยากให้ทุกคนทำความเข้าใจค่ะว่าจริงๆเต่าทะเลเนี่ยไม่ได้อยู่ไกลตัวเราค่ะแล้วก็เราเนี่ยทุกคนที่ล้วนไม่ว่าจะอยู่ใกล้ทะเลหรือว่าอยู่ในเมืองล้วนเป็น ล้วนอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้น้องสูญพันธุ์ไม่ว่าทางใดทางหนึ่งเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนเนี่ย ช่วยกันตระหนักแล้วก็ ช่วยกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นทางทะเลหรือว่าเป็นอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมทั่วไปก็ล้วนแต่จะส่งผลให้เต่าทะเลเนี่ยสูญพันธุ์ช้าลงค่ะ
เป็นยังไงคะพอที่จะทราบข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของเต่าทะเลเพิ่มมากขึ้นแล้วใช่ไหมคะอย่างที่ทราบเลยค่ะว่าปัจจัยหลักของการลดลงของเต่าทะเลมีหลายประการเกิดขึ้นเองจากธรรมธรรมชาติและเกิดจากการกระทำของมนุษย์รู้แบบนี้แล้ว PSUISEE อยากจะชวนทุกท่านนะคะมาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการอนุรักษ์เต่าทะเลเนื่องจากเต่าทะเลเป็นสัตว์ทะเลที่มีความสำคัญอย่างมากเลยนะต่อระบบนิเวศทะเลและของมนุษย์พวกเขานะคะไม่เพียงแค่มีบทบาททางธรรมชาติแต่เขายังส่งผลต่อระบบเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวของพวกเราด้วยเต่าทะเลนะคะมีบทบาทในการรักษาสมดุลของระบบนิเวศทะเลค่ะโดยเฉพาะการควบคุมประชากรของสัตว์และพืชทะเลไม่ว่าจะเป็นแมงกะพรุนหรือว่าหญ้าทะเลนั่นเองแบ่งอย่างนี้เลยค่ะการควบคุมประชากรของแมงกะพรุนเต่าทะเลนะคะบางชนิดอย่างเช่นเต่ามะเฟืองเขาจะกินแมงกะพรุนเป็นอาหารหลักค่ะกินแมงกะพรุนจะช่วยลดจำนวนแมงกะพรุนในทะเลและทำให้ระบบนิเวศในทะเลเนี่ยแหละค่ะสมดุลมากยิ่งขึ้นเขาไปบำรุงหญ้าทะเลด้วยนะคะเพราะว่าเต่าตนุกินหญ้าทะเลเป็นอาหารการกินหญ้าทะเลนะคะก็จะช่วยการกระตุ้นการเจริญเติบโตของหญ้าทะเลให้เติบโตและแข็งแรงมากยิ่งขึ้นหญ้าทะเลมีความแข็งแรงก็จะมีความสำคัญนะคะในการเป็นแหล่งอาหารและแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ทะเลอื่นๆอีกด้วย นอกจากนั้นเองเต่าทะเลก็ยังมีบทบาทในการกระจายสารอาหารในทะเลค่ะ โดยการกินอาหารในบริเวณหนึ่งและปล่อยอุจจาระในบริเวณอื่น ก็จะทำให้สารอาหารหรือว่าจากอุจจาระของเขาเนี่ยตกลงสู่พื้นทะเลแล้วใช่ไหม ก็จะส่งผลดีต่อระบบนิเวศให้คืนสมดุลและและจะส่งผลดีต่อการเจริญเติบโตของพืชและสัตว์ทะเลในบริเวณนั้นด้วยค่ะในพื้นที่ไหนที่มีเต่าทะเลก็บอกเลยล่ะค่ะว่าเป็นความสมดุลทางธรรมชาติ และส่งผลให้แหล่งท่องเที่ยวนั้นมีความสำคัญมากๆเลยนะในในพื้นที่ประเทศไทยของเราเนี่ย เพราะว่านักท่องเที่ยวจากทั่วโลกมักจะมาเยี่ยมชมนะคะ เต่าทะเลในธรรมชาติ หรือนะคะที่ศูนย์อนุรักษ์การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นี่แหละค่ะ ก็จะสามารถช่วยสร้างรายได้ให้กับพื้นที่ให้กับชุมชนให้กับท้องถิ่น และช่วยส่งเสริมการอนุรักษ์เต่าทะเลในอนาคตด้วย เต่าทะเลนะคะเป็นตัวแทนของการศึกษาวิจัยทางชีวภาพและสิ่งแวดล้อมของนักวิจัยหลายๆคนเลยล่ะค่ะ เพราะนักวิจัยค่ะเขาจะใช้เต่าทะเลนะคะในการศึกษาผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงตามสภาพภูมิอากาศมลพิษในท้องทะเลนะคะหรือว่าการทำลายระบบนิเวศการศึกษานี้จะช่วยให้เราได้เข้าใจและหาแนวทางแก้ไขเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมและสัตว์ทะเลไปด้วยเต่าทะเลเองก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความสำคัญต่อระบบนิเวศทางทะเลและก็มนุษย์การรักษาหรือว่าการปกป้องนะคะการดูแลเต่าทะเลก็เป็นส่วนหนึ่งที่พวกเราก็ต้องทำนะคะเพราะว่าจะทำให้ระบบนิเวศทางทะเลมีความสมดุลและการเจริญเติบโตอย่างยั่งยืนกันด้วยคุณผู้ฟังคะพอฟังแบบนี้แล้วเราก็ได้ทราบเลยนะว่าเต่าทะเลเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้พบเห็นในชีวิตประจำวันใช่ไหมคะแต่เมื่อเราได้ยินข่าวในในสื่อโซเชียลหรือว่าในทีวีหรือว่าในโทรทัศน์เนี่ยแหละค่ะทำไมนะคะหลายๆคนถึงให้ความสำคัญกับการที่เต่าทะเลขึ้นมาวางไข่หรือการไปดำน้ำเพื่อดูเต่าทะเลใช้ชีวิตในท้องทะเลถูกต้องไหมคะในช่วงท้ายนี้อย่างที่บอกไปเลยค่ะว่าภาคใต้ของเรามีทะเลทั้งสองฝั่งใช่ไหมคะและเมื่อช่วงต้นรายการนี้ฉันก็ได้รายงานไปเรื่องของการเกยตื้นของเต่าทะเลในพื้นที่อ่าวไทยตอนล่างนะคะจำนวนที่พบตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยจำนวน แปดสิบสอง เคสผอ.ราตรีก็ได้รายงานนะคะว่ามีทั้งเรื่องของการเกยตื้นแบบมีชีวิตและการเกยตื้นแบบเสียชีวิตกรณีที่ถ้าเกิดว่าเราไปเที่ยวหรือว่านักท่องเที่ยวนะคะประชาชนท่านใดพบเห็นเต่าทะเลเกยตื้นนะคะ สามารถแจ้งได้ที่สายด่วนพิทักษ์ทะเลอ่าวไทยตอนล่างนะคะที่เบอร์นะคะ ศูนย์ เจ็ด สี่ สาม สอง สี่ สอง ศูนย์ ห้า นะคะ ศูนย์ เจ็ด สี่ สาม สอง สี่ สอง ศูนย์ ห้า หรือนะคะ ศูนย์ เก้า หก ห้า ห้า สาม หก ห้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก ห้า ห้า สาม หก ห้า เก้า หนึ่ง นะคะนี่ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะคะที่จะทำให้เราได้อนุรักษ์เต่าทะเลกันไปในตัวด้วยซึ่งช่องทางนี้นะคะสายด่วนพิทักษ์ทะเลก็เป็นความร่วมมือของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งและเครือข่ายความร่วมมือนะคะเพื่อเป็นการรับแจ้งกรณีเต่าทะเลหรือว่าสัตว์น้ำชนิดอื่นก็ได้นะที่เขาเกยตื้นค่ะเพื่อให้เจ้าหน้าที่ได้เข้าไปช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีนั่นเองเราอาจจะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือชีวิตเต่าทะเลหรือว่าสัตว์ทะเลอย่างอื่นที่เขาเกยตื้นในพื้นที่ที่เราไปท่องเที่ยวกันด้วยนะคะ เอาละค่ะคุณผู้ฟังวันนี้ก็เป็นเรื่องราวของเต่าทะเลนะคะที่ต่อเนื่องมาจากรายการแลบ้านแลเมืองที่ได้สัมภาษณ์ท่านผอ.ราตรีสุขสุวรรณผู้อำนวยการศูนย์วิจัยทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งอ่าวไทยตอนล่างนั่นเองเรื่องของกรณีที่เต่าขึ้นมาเกยตื้นแต่ไม่เพียงแค่เต่าค่ะผู้ฟังเพราะว่าภาคใต้ของเราเป็นแหล่งอุดมสมบูรณ์เลยนะคะของสัตว์ทะเลหลากหลายชนิดเลยอยากให้พวกเราเป็นส่วนหนึ่งของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและธรรมชาตินะคะรวมถึงอนุรักษ์สัตว์ทะเลกันไปในตัวด้วยเอาละค่ะวันนี้เองก็หมดเวลาลงแล้วนะคะกับรายการ PSUISEE มาเล่าเข้าใจง่ายหลายกระแสฝากติดตามกันด้วยนะคะว่าสัปดาห์หน้าจะเป็นเรื่องราวของอะไรสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกการติดตามนะคะสวัสดีค่ะ
PSUISEE มาเล่าเข้าใจง่ายหลายกระแส